ที่ปคบนี่กรณีไหนครับ
กรณีที่ส่งสินค้าแล้วไม่ได้รับเงินค่ะ
ยังไงไล่เขาเล่าให้ฟังหน่อยใคร
ก็พอดีเรา ส่งสินค้าให้ทางน้องเขาเอาไปไลฟ์สดขายแล้วพอดีเขาบอกว่าไลฟ์สดแล้วแล้วก็จะส่ง จะโอนเงินให้เราพอส่งสินค้าไปแล้วเขาไปขายแล้วก็ไม่โอนเงินให้เราอะค่ะ
อ๋อนี่กรณีที่เขาซื้อของซื้อไปขาย
ใช่ค่ะรับของไปขายอะค่ะ
อ๋อรับของไปขาย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวขอทยอยจ่ายจาก180,000อะค่ะทยอยจ่ายอาทิตย์ละ5,000ก็ไม่ได้ค่ะ คือผัดตลอดเลยค่ะ
แล้ว ผู้เสียหายนี่มีลักษณะไงมีทั้งที่เขาไปขายแล้วไม่ได้ของด้วยมีไหม
ใช่ค่ะมีค่ะผู้เสียหายก็จะมีที่สั่งสินค้าแล้วบางคนก็3 เดือนบางคนก็เป็นปีอะค่ะที่สั่งสินค้าไปแล้วก็ไม่ได้รับสินค้าหรือว่ารับสินค้าไม่ตรงปกค่ะ บางครั้ง บางคนลูกค้าบางรายสั่งสินค้าไป3-4 ชิ้นก็ได้มาแค่ชิ้นเดียว ค่ะ
พฤติการของเขานี่เป็นแบบนี้มานานหรือยังที่เริ่ม
เป็นแบบนี้มาที่ดูที่ออกสื่อหรือว่าอยู่ในกลุ่มก็นานแล้วค่ะ
คือแรกๆเขาค้าขายปกติใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเริ่มมาเปลี่ยนไปเริ่มไม่ทำตามข้อตกลงนานหรือยัง
ก็คือ เป็นมานานแล้วค่ะที่รับสินค้าจากอีกก่อนที่รับจากน้องมุกนะก็รับจาก น้องเขาอะค่ะ น่าจะเป็นปีแล้วเนาะ ค่ะ มูลค่าก็น้องเขานี่หลักเจ็ดไอ7 ล้านค่ะ7 ล้านอย่างของมุกนี่180,000
ครับ รวมๆแล้วตอนนี้มีผู้เสียหายกี่คนมูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
มูลค่าความเสียหายตอนนี้น่าจะ
ก็ หลักล้านบาทนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
กี่ล้านกี่ล้าน
ประมาณคร่าวๆประมาณ5 ล้านถึง6 ล้านครับ
รวมๆแล้วทั้งหมด
รวมๆกันครับ
ค่ะ
แล้วผู้เสียหายกี่คนตอนนี้ที่รวมๆกันได้
ตอนนี้ผู้เสียหายที่รวมๆกันได้
ก็จะมีทั้งที่เป็นคนที่ส่งสินค้าให้ด้วยแล้วก็คนที่สั่งสินค้าแล้วไม่ได้ด้วยครับ
กี่คนตอนนี้ถ้าได้รวม
รวมๆก็ประมาณเบ็ดเสร็จ400-500ได้ครับ
500คนเลย
ไอ้นี้ที่เรามาคือเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ครับเป็นเจ้าของที่ส่งสินค้า
ผลิตภัณฑ์ที่ส่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็จะมีพฤติกรรมเดียวกันครับ
แล้วเขายังไลฟ์สดขายยังอะไรปกติอยู่ไหมฮะ
ใช่ครับยังไลฟ์ปกติ
ยังไลฟ์สดขายปกติค่ะ อย่างลูกค้าคนไหนที่ไปคอมเมนต์ขอเงินคืนหรือไปด่าเขา เขาก็จะบล็อกไปค่ะ ไม่ให้คอมเมนต์ขึ้น
อืม
ค่ะ เขาก็จะทำตัวไลฟ์ปกติอะค่ะ
ตอนนี้ อืมอันนี้
แล้วก็มีลูกค้ามาร้องเรียนร้องทุกข์ในกลุ่มก็คือหลายพันคน แล้วก็คนที่เขาไม่รู้ว่าจะแจ้งยังไงเนี่ยก็อีกเยอะค่ะ
รู้ไหมเขาอยู่ที่ไหนยังไงจังหวัดอะไร
ตอนนี้เขาย้ายจากกรุงเทพย้ายจากตึกที่ว่ามุกเคยไปส่งของอะค่ะเขาย้ายไปอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเกิดค่ะ
อืม วันนี้มาแจ้งความตำรวจอยากให้ตำรวจช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
ก็ อยากให้เป็นเคสตัวอย่างไม่อยากให้เขาทำแบบนี้อีกอยากให้เขาแบบ <laughs> มารับผิดชอบอะค่ะเพราะว่าเราก็เสียหายกันเยอะ ค่ะ
อย่างของคุณมุกนี่มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่คะ
เบื้องต้น
แสนแปดแสนแปดกว่าค่ะ
ที่เอา ก็คือเขาสั่งสินค้าเราไปแล้วไม่จ่ายเงิน
แสน ใช่ค่ะแล้ว ใช่ค่ะแล้วบอกว่าจะจ่ายเงินก็ไม่โอนให้ค่ะแล้วก็ขอเราโอนอาทิตย์ละ5,000ก็ไม่โอนค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับ
ส่วนใหญ่เป็นโรงงานเจ้าของผลิตภัณฑ์เหมือนกันใช่ไหมคะไม่มีแบบว่าใครซื้อไปขาย
อ่าใช่ครับ
เป็น
ใช่
หมายถึงว่ากลุ่มเนี้ย
น้องเขานี่เป็นขายส่งหลากหลายแบรนด์นะคะ
ใช่
ค่ะ
หลากหลายแบรนด์
ก็จะโดนเหมือนเหมือนกันนะก็คือจะติดต่อมาจะนัดชำระแต่ก็ไม่ชำระ
ใช่ ใช่ค่ะ
สินค้าส่วนใหญ่นี่จะเป็นประเภทไหนที่เขาเอาไปขาย
สบู่ครีมทา
พวก
พวกครีมทา
ผิว
ใช
ผิวพวกสบู่เกี่ยวกับผิว
่
ส่วนใหญ่จะเป็น
ยี่ห้อต่างประเทศอะไรเงี้ยเหรอครับ
ก็รวมๆครับมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศ
รวมๆค่ะ ค่ะ สินค้ากระแสพวกเนี้ยค่ะ หลากหลายหลากหลายตัวค่ะ
แล้ววันนี้จะมาแจ้งความเขาข้อหาอะไรไงไปปรึกษาทนายพาทนายความมาด้วยอะไรยังไงไหมวันนี้
ตัวนี้ทนายยังเลยค่ะ
วันนี้ยังไม่ได้ถึงทนาย
ยังไม่
มาเหมือน
มาปรึกษาตำรวจก่อนว่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าแบบมีกรณีแบบนี้นะคะ
ของน้องเท่าไหร่เสีย
อ่า
เพราะว่าลูกค้าโดนรายใหม่ๆอะค่ะที่ยังไม่ทราบอะค่ะโดนกันเยอะ
4.7 ล้านครับ 4.7 ล้าน
ได้ไปแจ้งความไหมคะ
ก็คือ กำลังจะแจ้งค่ะ
แจ้งข้อหาอะไรอะคะวันเนี้ยที่เราจะมาปรึกษาเนี่ยอยากจะแจ้งดำเนินคดีกับเขาข้อหาอะไร
ก็ต้องปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ก่อนครับว่าเราจะได้ในทางไหนบ้าง
ฉ้อโกงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีการประสานแบบว่าติดต่อขอคืนเงินกันไหมคะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดต่อไม่ได้ครับ
ผ่านมา ติดต่อไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
บล็อกค่ะบล็อก
บางทีเขาอ่านแล้วเขาก็ไม่ตอบค่ะหรือว่าส่งแค่สติกเกอร์แบบว่ายกนิ้วมาอย่างเงี้ยค่ะคือไม่รับผิดชอบ
หลายเดือนนะครับ ใช่ครับหลายเดือนแล้ว
ทำธุรกิจกับเขานานยัง
ในการโอน
ก็ นานแล้วเนอะ นานแล้วครับ